ตอนนี้ผมอยู่ที่ นาข้าวนะครับ ก็เห็นรวงข้าวกันแล้วนะฮะเป็นแบบนี้นะฮะ มาตรงนี้เพื่ออะไร เพื่อบอกชาวนาชาวสวนชาวไร่ ว่าต่อไปนี้ท่านไม่ต้องทำนาทำสวนทำไร่นะฮะ เพราะจะมีองค์การความมั่นคงทางอาหาร นะ มาดูแลหมดเลย ท่านเพียงแต่ อนุญาตให้องค์การความมั่นคงทางอาหารเนี่ย มาใช้ที่ดินของท่าน ใช้แปลงข้าวเนี่ย หรือ ชาวนาชาวสวนชาวไร่ นะรวมทั้งชาวปศุสัตว์ นะ อนุญาตให้ องค์การความมั่นคงทางอาหารเนี่ยเข้ามา สร้างผลผลิต แล้วตัวท่านเนี่ยมีหน้าที่ ทุกเดือนเช็ค เงินเข้าหรือยัง เป็น income ของท่านเป็น income โดยท่านไม่ต้องไป มาเสี่ยง ทำนาทำสวนทำไร่เสี่ยงราคาปุ๋ยขึ้นลงเสี่ยงราคาข้าว สินค้าขึ้นลงอะไรไม่ต้องเลย เพราะเจ๊งกันหมดชาวนาสวนไร่ส่วนมากเจ๊ง ลำบากต้องมาเสี่ยงไม่ต้องเสี่ยง นั่นคือไอ้ระบบที่ผิดเพี้ยนระบบทุนนิยม แต่นี่เราเป็นระบบการค้าใหม่ระบบการค้าสมมาตรทุนสมมาตร เพราะฉะนั้นจะมีองค์การความมั่นคงทางอาหารเนี่ย มาเป็นพื้นฐานมาเป็นเกราะป้องกันมาเป็น ผู้จัดการมาเป็นผู้อะไรเนี่ยพูดง่ายๆท่านไม่ต้องมาเหนื่อยทำนาทำสวนทำไร่จนทั้งป่วยเสียชีวิตอย่างญาติผมเนี่ยช่วงสมัยนายกปูเนี่ยราคาข้าว 15,000 นะฮะ 15,000 โอ้เขาเร่งทำใหญ่เลยใส่ปุ๋ยใหญ่เลยในสุดเสียชีวิต นะญาติผมเองเสียชีวิตไอ้อย่างเงี้ย ไม่ต้องมาไม่ต้องมา ตกเป็นเบี้ยล่างของพรรคการเมืองของนี่ไม่ต้องแล้วเลิกจบไม่มีรัฐบาลไม่มี มีองค์การความมั่นคงทางอาหารเขามาทำปลูกข้าวเองทำนาทำสวนทำไร่เองหมดเลย ทำแทนท่านอ่ะ เพียงแต่ท่านอนุญาตเขาใช้พื้นที่ไม่เกิน 70% เหลือ 30% ไว้ท่านอยู่อาศัย นะ หรือท่านจะให้หมดก็แล้วแต่นะ แล้วทุกๆสิ้นเดือนท่านก็ไปเช็ค เงินเข้าทุกเดือนเพราะอะไรเพราะชาวนาชาวสวนชาวไร่ก็เอาผลผลิตของท่านเนี่ยเอาที่ดินของท่านเนี่ย ไปขายไปทำงานเองแล้วเขาก็มีออเดอร์ของเขาเองเขามีออเดอร์เรียบร้อยล่วงหน้าเป็น40 ปีเพราะทุกคนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยไง ทุกคนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยทุกคนต้องจ่ายค่าอาหารหนึ่งมื้อ เรากิน3มื้อใช่ไหม1มื้อมื้อเที่ยงอ่ะท่านไม่ต้องกินหรือมื้อไหนก็ได้ท่านไม่ต้องกิน แต่ท่านต้องจ่ายเป็น อย่างเช่นผมกินอาหารมื้อหนึ่งเอาตีตอนนี้มันประมาณ100ใช่ไหม ประมาณ80 ถึง 100นี่แหละอยู่ระดับเนี้ยนะ ก็จ่ายล่วงหน้าไปเลย 3,000 บาท วันละ100ไง 3,000 บาทจ่ายล่วงหน้าไปเลยนะ อย่างเงี้ยจ่ายทุกๆ3 เดือนจ่ายล่วงหน้าแล้วทุกคนต้องจ่ายเพราะทุกคนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยต้องจ่ายเพราะว่าองค์การความมั่นคงทางอาหารจะส่งอาหารไปถึงมือโดยท่านเลือกล่วงหน้าได้เป็น2 อาทิตย์ว่าจะกินแกงอะไรผัดอะไรติ๊ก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 ล่วงหน้าเลยถึงเวลาท่านก็ไปรับ ถึงเวลานี้แต่ละตำบลก็จะมีเขาเรียกว่ามีโรงครัว นะ มีโรงครัวทำอาหาร แพ็คเรียบร้อยตามที่ท่านติ๊กติ๊กท่านอยู่พื้นที่นี้ติ๊กติ๊กจะกินอาหารเนี่ยเขาจะเตรียมแล้วสูตรอาหารเด็ดๆเนี่ยที่นี่จะรวบรวมไว้หมด แล้วก็ทำสูตรอาหารเด็ดๆมาให้ท่านเลือกจะเอาสูตรของคนไหนก็เลือกเลือกเลือกท่านได้กินอาหารอร่อยแล้วก็ส่งมาเป็นกล่องแล้วท่านก็จ่ายเงินท่านไม่ต้องเก็บเงินนี้ไว้เพื่อจ่ายอาหารตอนมื้อเที่ยงไม่ต้องท่าน3 เดือนนะท่านจ่ายมาที่องค์การความมั่นคงทางอาหารเลยองค์การความมั่นคงทางอาหารได้เงินท่านมาก่อนล่วงหน้า3 เดือนเขาก็จะไปให้ใครให้คนปลูก คนที่นี่จะรับพนักงานทั้งหมดมาปลูกมาดูแลแล้วก็ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงในการปลูกไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรเลย ออเดอร์ก็มีเรียบร้อยแล้วควบคุมอาหารราคาเองได้ส่วนต่างประเทศเราก็มีข้อตกลงกันอีกระดับหนึ่งแต่นี่พูดถึงระดับชาติแบบนี้ดังนั้นชาวนาชาวสวนชาวไร่ไทย ไม่ต้องไปทำนาทำสวนทำไร่อีกแล้วชาวนาสวนมีหน้าที่อย่างเดียวเสวยสุขมีหน้าที่ทุกๆเดือนไปเช็คเงินเดือนเข้าแล้วท่านไปเที่ยวไปกินมีหน้าที่เที่ยวกินมีหน้าที่เที่ยวก็กิน มีหน้าที่ไปกระจายเม็ดเงินเปลี่ยนหน้าที่ใหม่ชาวนาชาวสวนไร่เปลี่ยนหน้าที่ใหม่เป็นคนกระจายเม็ดเงินไปซื้อไปเที่ยวให้สนุกต่อไปนี้เที่ยวสนุก นี่คือชาวนาสวนไร่ของประเทศไทยที่แท้จริงเป็นจริงๆอย่างนี้ มีองค์การความมั่นคงทางอาหารผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าท่านยังเลือกพรรคการเมืองอยู่นะ ที่กันเนี่ยท่านก็เป็นอย่างที่ทุกวันเนี้ยแต่ถ้าเลือก มาตรฐานใหม่ที่ผมแบบเนี้ย ท่านไม่ต้องทำนาทำสวนทำไร่ไม่ต้องมาเสี่ยงชีวิต ท่านมีหน้าที่เอาทุกเดือนเอาเงินไปเที่ยวไปกิน เสวยสุขอย่างเดียวถึงยุคชาวนาสวนไร่เสวยสุขแล้วส่วนองค์การความมั่นคงทางอาหารเขาจะรับสมัครพนักงาน มาดูแลใช้เทคโนโลยีไม่ต้องใช้คนเยอะแล้วถ้าเผื่อท่านชอบที่จะทำนาทำสวนทำไร่ท่านยังชอบอยู่ก็สมัครเดียวท่านก็มาสมัครเป็นพนักงานขององค์การความมั่นคงทางอาหาร ท่านก็จะได้2เด้งเด้งแรกท่านให้เช่าที่ใช่ไหม ท่านก็ได้เอาทุกเดือนทีนี้ท่านมาสมัครเป็นพนักงานขององค์การความมั่นคงทางอาหารเพื่อจะทำในที่นาตัวเองนั่นแหละทำในที่นาพูดง่ายๆทำในที่นาตัวเองนั่นแหละ ฉันก็ดูแลว่าฉันมีองค์ความรู้ท่านก็เอาองค์ความรู้มาขาย ให้กับองค์การความมั่นคงทางอาหารและองค์การความมั่นคงทางอาหารก็มีเจ้าหน้าที่ที่เป็นองค์ความรู้เหมือนกัน ก็มาผสมกัน มาร่วมกันเพื่อหาจุดแข็งจุดดี มันก็จะเกิดเป็นเกษตรกรรมที่ดียอดเยี่ยมชาวนาชาวสวนชาวไร่นะฟังนะจำไว้ให้ดีๆนะ ถ้าท่านยังอยาก ทำนาทำสวนชาวไร่ชอบแบบนี้ท่านก็มาร่วมเป็นเจ้าหน้าที่เลยใช้เครื่องมือไฮเทคดูแลสบายเลย เนี่ยท่านก็ได้2เด้งได้อันนี้ทุกเดือนที่ไปขายได้2เด้งได้ค่าพนักงานแรงงานคุมอีก เนี่ยเลือกเอานะผมแจ้งให้ชาวนาชาวสวนชาวไร่ทราบแล้วนะเป็นแบบนี้นะ นี่คือมาตรฐานใหม่ของผม นะคลิปนี้เพียงเท่านี้หวังว่าชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวปศุสัตว์ทั้งหลาย ตื่นตัวได้แล้วนะ เชิญครับผมแอดธรรมวิทยายินดีต้อนรับท่าน แล้วมาทำเพื่อท่านเพื่อลูกหลานท่านเพื่อประเทศเปลี่ยนประเทศใหม่ทิ้งประเทศไทยปัจจุบันด่วน แล้วร่วมขบวนกู้ชาติประตักสองแล้วทุกบ้านต้องอัปเดตตัวเอง ทุกบ้านต้อง เนี่ยชาวนาชาวสวนชาวไร่ไปบอกกันเลยประชุมกันเลยทุกตำบลต่อไปนี้เราไม่ต้องทำนาทำสวนทำไร่แล้วเราถูกหลอกมานานแล้ว นะ ต่อไปนี้เราจะทำบ้านของเราเป็นสภา ไม่ว่าท่านจะเป็นบ้านกระตงกระต๊อบเล็กๆหลังน้อยแค่ไหนนะ บ้านคนชาวนาสวนไร่ก็หลังเล็กๆอ่ะแต่คราวนี้ท่านจะมีบ้านเป็นหลังเลย ชาวนาสวนไร่จะมีบ้านเป็นหลัง ไม่ต้องมาหลังขดหลังแข็งทำอย่างนี้ คือมันหมดยุคแล้วหมดยุคแล้วนะ ชาวนาสวนชาวไร่ เปลี่ยนใหม่บ้านท่านเป็นสภาสามคุณ แล้วท่านเป็นประมุขฝ่ายปกครองนะบริหารประเทศเองดูแลประเทศเอง นะแล้วท่านถ้ามีองค์ความรู้อยากมีความรู้ท่านมีความรู้มีเชี่ยวชาญชำนาญหรือท่านอยากจะทำอะไรสักอย่าง ที่มันก้าวหน้าก้าวล้ำท่านก็มาอบรมใหม่ในโลกใหม่ เสร็จแล้วท่านก็พอเข้าใจแล้วท่านก็ ไประดมทุนเลยไปลงประเทศไหนก็ได้ ไประดมทุนระดมทุนที่ได้เงินเป็นร้อยล้านพันล้านในกิจการที่ท่านไปทำไปดูแล นะท่านก็ไปทำได้เลยนะครับเป็นแบบนั้น โลกมันเปลี่ยนแล้วครับมันเปลี่ยนแล้วนะครับผมมาประกาศอย่างนี้คงเห็นภาพแล้วนะโลกมันเปลี่ยนแล้วเหลือแต่คนไทยนี่ไม่ตื่นสักที ไม่ตื่นมาเป็นคนไทยตัวจริงยังเป็นคนตัวปลอมยังที่จะไปเลือกพรรคนั้นพรรคนี้ แหนพรรคนี้พรรคนั้นพรรคนี้อยู่เนี่ย งานผมมานี่ทิ้งประเทศไทยปัจจุบันไม่มีอีกแล้วท่านตื่นตัวทุกบ้านได้แล้วประชุมกันได้แล้วลูกบ้านทั้งหลายทุกๆหมู่บ้านตำบลประชุมกันด่วนประชุมเราจะเป็นสภาสูงสุด นะแล้วก็ ติดตั้งธงไว้หน้าบ้านแล้วก็สั่งซื้อแทนฐานอำนาจเพื่อท่านจะบริหารประเทศเอง ท่านจะบริหารประเทศได้บริหารตำบลบริหารจังหวัดบริหารประเทศ ได้เนี่ยคนในหมู่บ้านตำบลเนี่ยจะขึ้นไปกลืนกินระดับชาติเพราะว่าอะไร เพราะว่าที่นี่ไม่มีการเลือกตั้งไงไม่มีเลือกตั้งไม่มีพรรคการเมืองมันไม่มีข้าราชการดังนั้น มันไม่มีข้าราชการที่ไปสั่งการออกมาให้กับกระทรวงต่างๆกระทรวงไม่มีใครมาสั่ง จังหวัดอำเภอมันก็ไม่มีอะไร แต่คราวนี้ตำบลมีตำบลองค์การตำบลอำนาจที่ผมให้ท่านเป็นรวมตัวกันตั้งอ่ะ ตำบลมหาอำนาจจะขึ้นไปกลืนกินระดับชาติเพราะระดับชาติไม่มีการเลือกตั้งมันก็ว่างอยู่ตำบลมีตัวตนมีองค์การตำบลอำนาจนี่แหละขึ้นไปกลืนกิน ระดับชาติเองก็ไปคุมจังหวัด ปรากฏว่าคนในตำบลเนี่ยสั่งว่าจังหวัดฉันจะมีอะไรจะทำอะไรไม่ใช่ไอ้ คือจังหวัดก็ถูกคุมที่ส่วนกลางและท่านก็เป็นส่วนกลางอ่ะ ผมจะบอกที่แค่ง่ายๆอย่างเงี้ย ท่านนี่แหละมีสี่ฐานะ หนึ่ง ดูแลประเทศเลยทั้งประเทศ เพราะเป็นประมุขฝ่ายปกครอง ก็เหมือนเป็นรัฐบาลน่ะท่านเป็นรัฐบาลนั่นแหละพูดง่ายๆเป็นรัฐบาลดูแลทั้งประเทศ ท่านก็สั่งในทุกจังหวัดได้หมด เสร็จแล้วพอมาถึงจังหวัด ทีนี้จังหวัดเนี่ยท่านจะสั่งเนี่ย มันก็คือท่านอยู่ในตำบลอ่ะมันก็คือคนทนคนในตำบลสั่งนั่นเอง สั่งจังหวัดจังหวัดจะแก้ไขอะไรไป จะต้องปรึกษาคนในตำบลในพื้นที่ท่านอยู่ในตำบลอยู่ในตำบลของจังหวัดนั้นท่านก็ จังหวัดจะทำอะไรท่านคนในจังหวัดนั้นเราทำกันเอง ตัดสินใจกันเอง แต่การตัดสินใจของจังหวัดนั้นต้องไม่ขัดกับนโยบายส่วนกลางซึ่งท่านก็มาเป็นนโยบายส่วนกลาง ท่านเป็นทั้งนโยบายส่วนกลางเป็นตัวรัฐบาลนะ สั่งลงไปแล้วทีนี้พอท่านไปในสภาของจังหวัดท่านก็ต้องให้มติที่ไม่ขัดกับนโยบายที่ท่านให้กับระดับประเทศ ที่ทุกจังหวัดต้องปฏิบัติท่านต้องไม่ขัดกับนโยบายที่ท่านสั่งมา ท่านให้นโยบายไว้แล้วไงท่านให้นโยบายระดับชาติ จังหวัดจะต้องไม่ขัดนโยบายชาติแค่นั้นเองมีแค่นี้ก็พึงระวังแค่นี้ส่วนตำบลเหมือนกัน ก็ ตัวเองเป็นคนคุมจังหวัดนะ ก็ต้องย่อมรู้ตัวเองว่าต้องไม่ขัดนโยบาย ของจังหวัดนะเป็นอย่างนั้นแค่นั้นเองมีพึงระวังอยู่แค่นั้นเองคอยระวังไม่ให้ จังหวัดไปขัดกับนโยบายของประเทศที่ตัวเองได้ให้ตัวท่านเองได้ให้เพราะท่านก็เป็นตัวระดับประเทศเหมือนกันแล้วก็เป็นตัวระดับต่างประเทศด้วยท่านก็บริหาร นโยบายต่างประเทศด้วยเหมือนกัน จะเห็นว่าท่านบริหารตั้งแต่ตำบลจังหวัดประเทศและนโยบายต่างประเทศ ด้วยมือถือท่านนี่แหละครับท่านบริหารผ่านแท่นฐานอำนาจที่ในบ้านของท่านอ่ะบ้านท่านเป็นสภาแท่นฐานอำนาจนั่นแหละท่านจึงคุมประเทศทั้งหมดได้หมดเลย แล้วก็ไม่ต้องมาทำนาทำสวนทำไร่มันเหนื่อยยากลำบากนอกจากคนที่เขาอยากจะทำเขาก็จะมาทำ ถ้าไม่มีใครทำเราก็ประกาศรับคนจากนอกมาต่างประเทศมาแรงงานต่างประเทศมาคุมมาดูและอย่างมีหุ่นยนต์ใช้หุ่นยนต์ก็ได้อย่างเงี้ยนะ ส่วนท่านที่ มีบ้านก็จะเปลี่ยนใหม่บ้านท่านจะบ้านชาวนาสวนอะไรเป็นกระต๊อบเป็นบ้านไม้ใช่ไหมซอมซ่อก็ต้อง เปลี่ยนใหม่ท่านก็เปลี่ยนเลยเพราะท่านทุกคนจะได้ทุนถ้าบ้านนั้นมีสัก ครอบครัวมีสัก5 คนนะมี5 คนแต่ละคนได้คนละ3 ล้านอ่ะ3 ล้านโดยบ้านเนี่ย1.5 ล้าน เหลือ1.5 ล้านเนี่ยท่านก็ไปซื้อรถยนต์ประจำตัวทุกคนมีรถยนต์ประจำตัวนะมีโดรนประจำตัวมี เจ็ตสูทประจำตัวนะ ท่านจะห่อเหินเดินอากาศไปไหนก็ได้ นะ เป็นแบบนี้นะแล้วก็มีหุ่นยนต์ humanoid robot ในบ้านแล้วก็มี พลังงาน ก็คือมีไฟฟ้าของตัวเองประปาก็มีไฟฟ้าของท่านก็จ่ายให้กับตำบลทำมาเลยก็มอบให้ตำบลตำบลก็มีตำบลไฟฟ้าของตำบลโรงไฟฟ้าของตำบลอ่ะมีประปาของตำบลน่ะแหละท่านก็จ่ายให้อยู่ใน1.5 ล้านเนี่ยท่านก็ไปเฉลี่ยกันเอง เฉพาะยานยนต์ประจำตัว200,000 ถึง 300,000นะ แล้วก็ โดรนประจำตัว สูตรประจำตัว ไอ้พวกนี้ สั่งซื้อกันทั้งประเทศมันก็จะถูกลง โหก็จะห่อกันสนั่นเลยลอยกันไปหมดเลยเพราะนั้นต้องมีการควบคุม หมายว่ามันจะห่อไปทางไหนต้องมีเส้นทางให้เดิน ไม่งั้นมัน ถ้าจะออกเส้นทางก็ต้องแจ้ง หรือเอาเดี๋ยวไปคุยที่หลังนะที่หลังสุดเจ็ตนะ Jet suit jet suit jet suit ก็คือ Iron Man อะ Iron Man Iron Man อะนะที่มันห่อได้ด้วยตัวมันเองอะพุ่งไปเลยอยู่ๆก็ลอยขึ้นไปเลย อย่างผมขี่มอเตอร์ไซค์นี่ไม่ต้องเนี่ยผมก็ใช้ ขี่ jet suit มาเลย ลอยไปบนทุ่งนากลับบ้านได้ไม่ต้องใช้ถนนหนทาง นะแต่พื้นฐานเลยทุกคนต้องมีรถยนต์ประจำตัวนะรถยนต์ประจำตัวนะฮะ แล้วก็ มีโดรนประจำตัวฉันจะนั่งโดรนไปก็ได้ไม่ต้องเจ็ตก็ได้ก็แล้วแต่เลือกเอานะ อันนี้คือเรื่องที่เตรียมไว้ให้แล้ว ดังนั้นชาวนาชาวสวนชาวไร่ ท่านปรับตัวใหม่บ้านเบิ้ลก็จะมีใหม่หลังใหม่เลย บ้านก็จะมีบ้านมี5 คนใช่ไหมคนละ 1.5 ล้าน ก็เป็น5 ล้าน 5 ล้านกับอีกเป็น7 ล้าน 5 7 ล้าน 5 7 ล้าน 5เนี่ยบ้านหลังหนึ่ง ถ้า7 ล้าน 5นี่ ถ้าซื้อในเมืองมันหลังเล็กพอท่านมาซื้อตรงที่เป็นทุ่งนาป่าเขาเนี่ย โอ้โหท่านอยู่ที่ทุ่งนาป่าเขาวิวสวย บ้านราคา7 ล้าน เอา10 ล้านแล้วกันเอา10 ล้าน7 ล้าน หรือจะเป็น20 ล้านก็ได้ท่านจะได้คฤหาสน์หลังใหญ่เลยที่เหลือท่านก็ผ่อนไงไอ้ที่เหลือท่านก็ผ่อน นะส่วนมากก็จะ ระดับเนี้ย นะ เนี่ยเห็นภาพไหมยังท่านจะมีบ้านสวยๆเท่ๆเก๋ๆชาวนาชาวสวนชาวไร่โอ้ร่ำรวยแล้วมั่งคั่งมีเงินมีทองเพราะทุกคนมีทุนคนละ20 ล้านบาท มูลค่าท่านมีมูลค่า20 ล้านบาทแต่ถ้าท่านยังเลือกพรรคการเมืองแล้วเบอร์มันมองท่านเป็นกบต้ม เป็นคนที่ถูกหลอก เป็นประชาชนที่โง่ๆไม่รู้เรื่องเขาก็เลยมาหลอกท่านหลอกประชาชนท่านทั้งหลายท่านก็เลยถูกหลอกกันทุกวันเนี่ยเป็นกบต้มทุกวันเนี่ย เจ็บแล้วก็ต้องจำนะส่วนผมเนี่ยมาช่วยท่าน ให้ท่านหลุดออกจากไอ้การเป็นทาส เพราะท่านไม่ได้เป็นคนไทยตัวจริงท่านเป็นทาสกันอยู่เพราะฉะนั้นผมต้องอัปเดตท่านให้เป็น โสดาบันทิไตยเพื่อเป็นคนไทยตัวจริงนะตามที่ผมได้ อธิบายมาเนี่ยชาวนาชาวสวนชาวไร่เห็นภาพนี้ก็คงจะเข้าใจแล้ว มันไม่มีรัฐบาลไหนมาทำให้หรอกไม่มีพรรคไหนมาทำอย่างนี้ มีแต่นักอนาคตศาสตร์เท่านั้นที่จะมาคิดแบบนี้ให้ท่านผมว่าคงเข้าใจ หลักการต่างๆรวมทั้งรูปแบบต่างๆซึ่งมันจะเกิดจริงก็ต่อเมื่อท่านส่งใบแสดงเจตจำนงมันไม่ได้มีอะไรไม่ต้องไปต่อสู้ไม่ต้องมาลงถนนไม่ต้องไปด่าไม่ต้องประท้วงไปใครไม่ต้องเผาบ้านเผาเมืองอย่างที่พวกนั้นเชิญชวนท่านไป ไม่เกิดประโยชน์เป็นผิดเส้นทางที่ผิดหมด ประเทศไทยมันใช้หลักผิดหมดผมก็ได้แจ้งประกาศแล้วหลักที่ผิดทั้ง10 หลัก ที่ประเทศไทยไม่เคารพเป็นหลักวิชาที่ถูกแต่คนไทยประเทศไทยไม่เคารพเลยเราทำผิด10 หลักหลักวิชาเนี่ยประเทศมันเลยเพี้ยนในทุกวันนี้ นะเพราะฉะนั้นก็ทิ้งประเทศไทยปลอมได้แล้วที่เราอาศัยอยู่มาตั้ง90 ปีทิ้งได้แล้วครับนะเอาละคลิปนี้ขอจบไปตรงนี้หวังว่าคงเกิดปัญญากับทุกท่านแล้วก็รีบเร่งดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมะไทยเพื่อเกิดปัญญาจริงๆเป็นโสดาบันทิไตยแล้วก็สมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัย นะท่านก็จะได้ทุกอย่าง step ขั้นตอนที่ผมเตรียมไว้ให้นั่นเองเอาละคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ